ทุกขธัมมสูตร ว่าด้วยทุกขธรรม ภิกษุทั้งหลาย เมื่อใด ภิกษุรู้ชัดความเกิดและความดับแห่งทุกขธรรม ทั้งปวงตามความเป็นจริง เมื่อนั้นเธอย่อมเห็นกามโดยอาการที่เมื่อเห็นกามอยู่ ความพอใจด้วยอำนาจความใคร่ ความเยื่อใยด้วยอำนาจความใคร่ ความสยบด้วยอำนาจความใคร่ ความเร่าร้อนด้วยอำนาจความใคร่ในกามทั้งหลายจะไม่นอนเนื่อง ทั้งตามรู้ธรรมเครื่องประพฤติและธรรมเครื่องอยู่โดยอาการที่เมื่อประพฤติอยู่ ธรรมที่เป็นบาปอกุศลคืออภิชฌาและโทมนัสจะไม่ครอบงำ ภิกษุรู้ชัดความเกิดและความดับแห่งทุกขธรรมทั้งปวงตามความเป็นจริงเป็นอย่างไร คือรู้ชัดว่าอย่างนี้รูป อย่างนี้ความเกิดแห่งรูป อย่างนี้ความดับแห่งรูป อย่างนี้เวทนา อย่างนี้สัญญา อย่างนี้สังขาร อย่างนี้วิญญาณ อย่างนี้ความเกิดแห่งวิญญาณ อย่างนี้ความดับแห่งวิญญาณ ภิกษุรู้ชัดความเกิดและความดับแห่งทุกขธรรมทั้งปวงตามความเป็นจริงเป็นอย่างนี้แล ภิกษุเห็นกามโดยอาการที่เมื่อเห็นกามอยู่ ความพอใจด้วยอำนาจความใคร่ ความเยื่อใยด้วยอำนาจความใคร่ ความสยบด้วยอำนาจความใคร่ ความเร่าร้อนด้วยอำนาจความใคร่ในกามทั้งหลายจะไม่นอนเนื่องเป็นอย่างไร คือหลุมถ่านเพลิงลึกกว่าช่วงบุรุษ เต็มด้วยถ่านเพลิงไม่มีเปลวไม่มีควัน ขณะนั้นมีบุรุษคนหนึ่ง อยากมีชีวิตอยู่ไม่อยากตาย รักสุขเกลียดทุกข์เดินมา มีบุรุษสองคนที่แข็งแรงจับแขนเขาคนละข้าง ลากเข้าหาหลุมถ่านเพลิง เขาโอนเอนกายไปข้างโน้นข้างนี้ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะบุรุษนั้นรู้ว่าเราตกหลุมฐานเพลิงนี้จักถึงความตายหรือทุกข์ปางตายเพราะตกหลุมฐานเพลิงนั้น แม้ฉันใด ภิกษุก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมเห็นกามซึ่งเปรียบด้วยหลุมฐานเพลิง โดยอาการที่เมื่อเห็นกามอยู่ ความพอใจ ด้วยอำนาจความใคร่ ความเยื่อใย ด้วยอำนาจความใคร่ ความสยบด้วยอำนาจความใคร่ ความเร่าร้อนด้วยอำนาจความใคร่ในกามทั้งหลายจะไม่นอนเนื่อง ภิกษุตามรู้ธรรมเครื่องประพฤติ และธรรมเครื่องอยู่ โดยอาการที่เมื่อประพฤติอยู่ ธรรม ที่เป็นบาปอกุศล คืออภิชฌาและโทมนัสจะไม่ครอบงำเป็นอย่างไร คือบุรุษเข้าไปสู่ป่าที่มีหนามมากข้างหน้าของเขาก็มีหนาม ข้างหลังก็มีหนาม ข้างซ้ายก็มีหนาม ข้างขวาก็มีหนาม ข้างล่างก็มีหนาม ข้างบนก็มีหนาม เขามีสติก้าวไป มีสติถอยกลับด้วยคิดว่าหนามอย่าแทงเรา แม้ฉันใด ข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน เรากล่าวรูปที่น่ารักน่ายินดีในโลกว่าเป็นหนามในอริยวินัย ภิกษุรู้อย่างนี้แล้วพึงรู้จักความไม่สำรวมและความสำรวม ความไม่สำรวมเป็นอย่างไรคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เห็นรูปทางตาแล้ว ย่อมยินดีในรูปที่น่ารัก ย่อมยินร้ายในรูปที่ไม่น่ารัก เป็นผู้ไม่ตั้งมั่นกายคตาสติ มีปริตจิตอยู่และไม่รู้ชัดเจโตวิมุตติ และปัญญาวิมุตติตามความเป็นจริงอันเป็นที่ดับไปโดยไม่เหลือแห่งธรรมที่เป็นบาปอกุศล ที่เกิดขึ้นแล้วแก่เธอ ลิ้มรสทางลิ้น รู้แจ้งธรรมารมณ์ทางใจแล้ว ย่อมยินดีในธรรมารมณ์ที่น่ารักย่อมยินร้ายในธรรมารมณ์ที่ไม่น่ารัก เป็นผู้ไม่ตั้งมั่นกายคตาสติ มีปริตตจิตอยู่และไม่รู้ชัดเจโตวิมุตติและปัญญาวิมุตติตามความเป็นจริง อันเป็นที่ดับไปโดยไม่เหลือแห่งธรรมที่เป็นบาปอกุศลที่เกิดขึ้นแก่เธอ ความไม่สำรวมเป็นอย่างนี้แล ความสำรวมเป็นอย่างไรคือ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เห็นรูปทางตาแล้ว ไม่ยินดีในรูปที่น่ารัก ไม่ยินร้ายในรูปที่ไม่น่ารัก เป็นผู้ตั้งมั่น กายคตาสติ มีอัปปมาณจิตอยู่ และรู้ชัดเจโตวิมุตติ และปัญญาวิมุตติ ตามความเป็นจริง อันเป็นที่ดับไปโดยไม่เหลือ แห่งธรรมที่เป็นบาปอกุศลเหล่านั้น ที่เกิดขึ้นแล้วแก่เธอ ลิ้มรสทางลิ้น รู้แจ้งธรรมารมณ์ทางใจแล้ว ไม่ยินดีในธรรมารมณ์ที่น่ารัก ไม่ยินร้ายในธรรมารมณ์ที่ไม่น่ารัก เป็นผู้ตั้งมั่นกายคตาสติ อัปปมาณจิตอยู่ และรู้ชัดเจโตวิมุตติ และปัญญาวิมุตติ ตามความเป็นจริง อันเป็นที่ดับไปโดยไม่เหลือแห่งธรรมที่เป็นบาปอกุศลเหล่านั้น ที่เกิดขึ้นแล้วแก่เธอ ความสำรวมเป็นอย่างนี้แล ถ้าเมื่อภิกษุนั้นประพฤติอยู่อย่างนี้ ธรรมที่เป็นบาปอกุศล มีความดำริซ่านไป เกื้อกูลแก่สังโยชน์ ย่อมเกิดขึ้น เพราะความหลงลืมสติ ในกาลบางครั้งบางคราว สติเกิดขึ้นช้า ขณะนั้นเธอย่อมละบรรเทาธรรมที่เป็นบาปอกุศลนั้น ทำให้หมดสิ้นไป ให้ถึงความไม่มีอีก พลันทีเดียว บุรุษพึงให้หยาดน้ำ สองถึงสามหยด ตกลงในกระทะเหล็กที่ร้อนจัดตลอดวัน หยาดน้ำตกลงช้า ขณะนั้นหยาดน้ำพึงระเหย เหือดแห้งไปอย่างรวดเร็ว แม้ฉันใด ข้อนี้ก็ฉันนั้นเหมือนกัน ถ้าเมื่อภิกษุนั้นประพฤติอยู่อย่างนี้ ธรรมที่เป็นบาปอกุศล มีความดำริซ่านไป เกื้อกูลแก่สังโยชน์ย่อมเกิดขึ้น เพราะความหลงลืมสติในกาลบางครั้งบางคราว สติเกิดขึ้นช้า ขณะนั้นเธอย่อมละบรรเทาธรรม ที่เป็นบาปอกุศลนั้นทำให้หมดสิ้นไป ให้ถึงความไม่มีอีก พลันทีเดียว ภิกษุตามรู้ธรรม เครื่องประพฤติ และธรรม เครื่องอยู่ โดยอาการที่เมื่อประพฤติอยู่ ธรรมที่เป็นบาปอกุศล คืออภิชฌา และโทมนัส จะไม่ครอบงำเป็นอย่างนี้แล ภิกษุทั้งหลาย ถ้าพระราชา มหาอมาตย์ของพระราชา มิตร อมาตย์ ญาติ สาโลหิตก็ตาม พึงปวารณาภิกษุผู้ประพฤติอยู่อย่างนี้ เพื่อให้ยินดี ยิ่งด้วยโภคทรัพย์ทั้งหลายว่า มาเถิดพระคุณเจ้าผู้เจริญ ผ้ากาสาวพัสตร์เหล่านี้ทำให้ท่านเร่าร้อนมิใช่หรือ ท่านจะเป็นคนหัวโล้นเที่ยวถือกระเบื้องไปทำไม เชิญเถิด เชิญท่านกลับมาเป็นคฤหัสถ์ใช้สอยโภคทรัพย์และทำบุญเถิด ภิกษุทั้งหลาย เป็นไปไม่ได้เลยที่ภิกษุนั้น เมื่อประพฤติอยู่อย่างนี้ จักบอกคืนสิกขา กลับมาเป็นคฤหัสถ์เปรียบเหมือนแม่น้ำคงคาที่ไหลไปทางทิศตะวันออก บ่าไปทางทิศตะวันออก หลากไปทางทิศตะวันออก ถ้าหมู่มหาชนพากันถือเอาจอบและตะกร้ามาด้วยตั้งใจว่า พวกเราจักช่วยกันทดแม่น้ำคงคานี้ ให้ไหลไปข้างหลัง บ่าไปข้างหลัง หลากไปข้างหลัง ภิกษุทั้งหลาย เธอทั้งหลายเข้าใจความข้อนั้นว่าอย่างไร หมู่มหาชนนั้น พึงทดแม่น้ำคงคา ให้ไหลไปข้างหลัง บ่าไปข้างหลัง หลากไปข้างหลังได้หรือ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่า ไม่ได้พระพุทธเจ้าข้า ข้อนั้นเพราะเหตุไร ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เพราะแม่น้ำคงคาไหลไปทางทิศตะวันออก บ่าไปทางทิศตะวันออก หลากไปทางทิศตะวันออก หมู่มหาชนจะทดแม่น้ำคงคานั้น ให้ไหลไปข้างหลัง บ่าไปข้างหลัง หลากไปข้างหลัง ไม่ใช่ทำได้ง่าย แต่หมู่มหาชนนั้น พึงมีส่วนแห่งความลำบาก เหน็ดเหนื่อยแน่นอน ภิกษุทั้งหลาย อุปมานี้แม้ฉันใด อุปไมยก็ฉันนั้นเหมือนกัน ถ้าพระราชา มหาอมาตย์ของพระราชา มิตร อมาตย์ ญาติ สาโลหิตก็ตาม พึงปวารณา ภิกษุผู้ประพฤติอยู่อย่างนี้ เพื่อให้ยินดียิ่งด้วยโภคทรัพย์ทั้งหลายว่า มาเถิดพระคุณเจ้าผู้เจริญ ผ้ากาสาวพัสตร์เหล่านี้ทำให้ท่านเร่าร้อนมิใช่หรือ ท่านจะเป็นคนหัวโล้น เที่ยวถือกระเบื้องไปทำไม เชิญเถิด เชิญท่านกลับมาเป็นคฤหัสถ์ใช้สอยโภคทรัพย์ และทำบุญเถิด ภิกษุทั้งหลาย เป็นไปไม่ได้เลย ที่ภิกษุนั้น เมื่อประพฤติอยู่อย่างนี้ จักบอกคืนสิกขา กลับมาเป็นคฤหัสถ์ ข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะเป็นไปไม่ได้เลย ที่จิตนั้นที่น้อมไปในวิเวก โน้มไปในวิเวก โอนไปในวิเวก ตลอดกาลนาน แล้วจักเวียนมาเพื่อเป็นคฤหัสถ์ ทุกขธัมมสูตรที่เจ็ดจบ
พระไตรปิฎกไทย ฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เล่มที่สิบแปด ทีฆนิกาย มหาวรรค ข้อที่ สองร้อยสี่สิบสี่ หน้าที่ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองร้อยห้าสิบห้า